สวัสดีค่ะมาพบกับเพจป๋าช่วยพาม่วนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกับตลกชื่อดังแม่แด้ของประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
ฤดูกาลหนาเปลี่ยนหนาวันนี้คุณแม่
โอ้ยกสินาเก้านี่แหละมันจะว่าสิเปลี่ยนไปหนาใด <laughs> คือคนก็จำหนานี้ได้แล้วองสินะเปลี่ยนกะ ว่าก็สิบ่เปลี่ยนดอกหนานี่ละ
ใช่ ฤดูกาลหนาขนาดเดิมนะพี่น้อง ไม่ได้ถามอีหลีอยู่วงประถมมาจากปีไหนอยู่เขามาเล่นตลกเลยจากปีแล้วแม่
โอ้ แม่แด้มาอยู่วงประถมนี่12 ปี
12 ปีตะกี้แม่แด้อยู่ใส่
แม่นค่ะ แม่อยู่วงเฉลิมพลมาก่อน
อ๋อ
คือ
แล้ว จุดพีคอีอย่างของแม่คือว่าเฮามาทางนี่แหละเฮามักที่สิเป็นตลกอะแม่
บ่ฮู้คือกันแม่ชอบเล่นชอบเป็นตลกมาแต่น้อยๆพุ่นเด้ เวลาย่างกายไปคน เห็นคนก็หัวขวนบ่ได้หัวน่ะดูถูกหรือว่าจั่งใดก็ตามรู้สึกว่ามีความสุข
แม่ มันลึก
เลยมาจังซี่
อ๋อ entertain แล้วแม่ เขาไปวงแรกใครเป็นคนพาไปหรือแบบเข้ามักอยู่แล้วเข้าไปเองเลย
อันใด
แบบวงแรกที่แม่เขาไปจังเสียแรกเลยที่แบบ
โอ้ วงแรกบ่
เขาหูแล้วว่าเขาสิเป็นตลกมืออาชีพอะแม่
แม่บ่เคยคิดว่าเป็นตลกเนี่ยแม่บ่ได้มักทางนี้เด้
อ่า
แม่เรียนหนังสือเรียนเกี่ยวกับวิทย์คณิตพุ่นเด้
โอ้
เรียนว่าการบัญชีการธนาคารแม่เรียนมาเด้คือบ่ได้มักทางนี้แต่มันมาเองได้แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
แม่ แม่ คนละทาง คนละทางเลยนะแม่
คนละทางแต่มาเองได้ก็ยังบ่ฮู้คือกัน
แต่แม่มาถึงทางเลยล่ะ
ก็เอาแม่สงสัยมันมักทางนี้ได้บ่ ทางคนมันต้องเป็นคนที่หน้าตาดีเนาะเกี่ยวกับ
แค่ขึมแน่
บัญชีการอย่างมันต้องเรียนสูงแน่ต้องหน้าตาดีแน่มันยังไปทางนั้นได้
แต่แม่ก็ใส่แว่นคืออยู่เลยล่ะ
คือก็ว่าคือ
คือบัญชีอยู่
คนหน้าอยู่บัญชีบ่ <laughs>
<laughs> แม่แล้วเขาก็บอกว่าแม่สิไประเบียบ คือสิลงไประเบียบฤดูกาลน่ะ
โอ้ย แม่ก็ไปสมองละไปเบิ้ง
ไปเบิ่งซื้อ
เขามาเล่นใกล้บ้านเลยไปเบิ้ง
ตกข่าวแล้วพี่น้อง
อยู่ประถมนี่ล่ะ
แม่แดยังอยู่ปฐม แม่แดอยู่ปฐมอยู่
แม่อยู่ประถม
อันนั้นแล้วไปเบิ่งซื้อระเบียบค่ะ
ไปวงนั้นวงนี้ไปเบิ้งซื่อๆ ไปเบิ้งความดีของเขาเพื่อจะมา ใส่ของตัวเจ้าของเขาดีมองใดเอามองดีมาไว้ มองใดเสียกะ โอ้เขาเบิ้งตรงนี้มองนี่เขาเสียต้องเอามาปรับปรุงเจ้าของเองสินะ
อ๋อ
เอามาเป็นตัวเดียวของ
อันนี้ ต้องบอกแล้วพี่น้องตลกเนี่ยต้องเหตุการณ์บาดคือกันว่าแม่นว่า
ต้องเฮ็ดการบ้าน เห็นว่าแม่สิสอบซองน้ำขังลำโพงย่ำเวลาคนอื่นแสดงหรือว่าเด็กน้อยเต้นแม่สิซองเบิงซองเบิงเด็กน้อยเต้นแล้วก็ซองเบิงคนเบิงพร้อม คนเมืองเขาสนใจแบบไหนเขามักแบบใดเขาก็เอาจุดนั้นมาแก้ไขเจ้าของเวลาขึ้น กลุ่มนี่เขามักแบบนี้เขาเวลาเล่นเขามีคำเว้า พ่อแม่ที่ตั้งคำเว้าขึ้นแต่ละมือบ่คือกัน
อ๋
ตั้งขึ้นกับหัน
โอ้อันนี้ก็ตามเทเลยนะแม่หัวเทพก็ตกตัวเนี่ยเอาแบบบางทีเบิ้งโซเชียลบอกว่าแม่ว่าแบบ
จ้า เบิง
เรียกว่ามุกแบบกำลังเล่น
ต้องเบิง เป็นคนอายุมากก็จริงแต่ว่าห่างสอบเบิงโซเชียลเบิงหยังว่าอันใดท่านสมัยอันใดเนี่ยเขาก็มาบางทีก็ถามเด็กน้อยแน่เขาก็บอกแน่
แมน
จังจะเอามาเล่น หาศัพท์ใหม่ๆมาเล่นตลอด
อันนี้ต้องบอกด้วยพี่น้องว่าตลกกับว่าแม่นตลกง่ายๆเนี่ยตลกก็ต้องเหตุการณ์บ้านคือกัน
ตลกมันต้องดิ้นตลอดเวลานะคะหมายถึงว่าขันเป็นภาษาลาวเกินว่าผลแขวตลอดย่ายแขวทั่วให้มันคมตลอด
ว่าน่าไปเวทีไหนตลกตลอดเสียงหัวเรอนี่กรุบตลอดอะแม่
ใช่อีกอย่างหนึ่งต้องเป็นคนจำเก่งนะเดินไปตลาดเนี่ยเจอแม่ค้าด่ากันหรือทะเลาะกันเราก็ต้องฟังด้วยนะเอ๊ะคำไหนที่เราจะไปใช้บนเวทีได้บ้างเราก็เอานะ ดูหนังอย่างเงี้ย ตรงไหนที่พอจะไปใช้บนเวทีเราก็เอาอ่านไปเจอคำคมบ้าง เราก็เอา เพื่อจะมาเล่นบนเวทีมันเอามาเล่นได้ทุกเวลานี่แหละ
อันนี้ตลกก็ต้องมีศิลป์ตลกก็ต้องมีศิลป์คือกันได้แม่ว่าแม่ว่า
ใช่ต้องมี
ตลกซื่อๆมันกับว่ามวนมันตลกมันต้องมีนั่น
แล้วก็ต้องใช้ว่าต้องใช้โทนเสียงไหนคนถึงจะหัวเราะไม่ใช่ว่าจะพูดไปเลยคนหัวเราะเนาะต้องเล่นโทนเสียงด้วยนะ
แม่ว่าแค่ว่าซื่อๆนี่สิขำเลยแม่ <laughs> บอกแม่ขอมุกสักมุกหนึ่งป๋าช่วยพาม่วนขอสักมุกหนึ่ง
แบบเอาแบบไหนเอาแบบมวนหรือว่าแบบไหน
เอามวน เอาแบบตลกตลกเลยแม่หัวกบเลยแม่
ป๋าช่วยพาม่วนเด้อไปใส่มวนหันรับรองว่ามวนแท้แน่นอนโดยเฉพาะแม่ดักแด้นี่ไปอยู่กับป๋าช่วยพาม่วนนี่อ๋อว่าเป็นอยู่แบบเดี๋ยวนี้ว่าได้อยู่แล้วกับป๋าช่วยพาม่วน <laughs> อยู่กับลูกเต้าเพิ่นป๋าช่วยพาม่วนมันไปสวรรค์แล้ว
เอาอย่าไปอยู่ป่ะแม่
บ่อยากไปอยู่น้ำเพิ่นดอกแต่ก็หักเพิ่นอยู่แต่ก็บ่อยากไปอยู่น้ำเพิ่น <laughs> แต่ว่ามักมวนน้ำเพลินคุกขี้น้ำเพลินมาโดน รักป๋าช่วยแล้วก็รักลูกๆป๋าช่วยทีมงานป๋าช่วยด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะ
ค่ะบ๊ายบายของเราขอจบคลิปแค่นี้นะคะ